ขวาไปได้ปะ ขวาไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลึก
ต้องลายยอดอย่างเดียวใช่ปะ เอ้ยดันตูดมาหน่อย เฮียถ้าขาแม่งไปทางนี้นะกูเรียบร้อย
มันก็มันนะเหี้ยเหนื่อยก็เหนื่อย นี่มันลุย
ไปพี่ดันให้ ลงหน้าป่ะ
ยกแล้วเปิดคันเร่งมาเลยนะ อย่าแรงนะ1 2 3
ไป อีก ได้ขี่เล่นพอยังอ่ะ
นอนสบาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับที่นี่ช่องหมายแคมป์นะฮะ สำหรับช่องหมายแคมป์นะครับ เป็นช่องที่จะมาแนะนำและอัปเดตนะฮะจุดแคมปิ้งต่างๆนะฮะให้เพื่อนๆทราบโดยละเอียดเลยครับ เรานะครับยังอยู่ที่ดอยสอยดาวนะครับ ของอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจังหวัดตากนะครับ สำหรับ EP นี้นะฮะผมจะมาแนะนำเส้นทางที่จะกลับลงไปด้านล่างนะฮะ โดยใช้เส้นทางที่มีชื่อว่าเนินรากไม้ครับผม ก็จะเป็นเส้นทางลุยๆนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการลุยแบบ adventure หน่อยนะครับ แล้วเรานะครับก็เริ่มเดินทางออกกันเลยครับ สำหรับจุดนี้นะฮะเป็นทางลาดชันลงเขานะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำทีเดียวนะฮะ ต้องค่อยๆไปนะครับเพื่อนๆ จังหวะนี้นะฮะ ลงมาสู่พื้นราบแล้วนะฮะ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะฮะ ครับผมและสำหรับเส้นทางนี้นะฮะผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเหมาะแก่รถมอเตอร์ไซค์2ล้อเท่านั้นนะฮะ รถยนต์ผมไม่แนะนำเลยนะครับผมเส้นทางนี้ ถึงจุดนี้นะฮะเราก็กำลังจะเจอเนินจุดแรกนะครับผม
แล้วอะไรขวาไปได้ปะ ขวาไปได้ปะ
ฮะ
ขวาไปได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ลึก
ต้องลายยอดอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่
ลองดูฮะ กับเนินแรก
ขาไว้ ขาไว้ก่อนเอง โอ้ย โอ้ยโจ้หมดแรง ยกหน้ามาก่อนดิ ไอ้เหี้ยมันจะไปใจยังไงวะอย่างนั้น ไปผิดลายนะ เดี๋ยว ปั่นระวังขานะปั่น เอานะระวังขานะ หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป เตะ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  เตะ ไป
ครับสำหรับเนินนี้นะฮะเป็นทางลาดชันขึ้นเขานะฮะ ในกล้องก็จะมองไม่ออกนะฮะว่าชันนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ชันในระดับหนึ่งครับผม
ตามเลยเหรอ
เราก็ออกเดินทางกันต่อเรื่อยๆนะฮะจุดหมายยังอยู่อีกพักนึงนะครับผม ทางก็ลาดชันแบบขึ้นเขา ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่ได้ชันมากนะฮะ ครับและสำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็นทางลาดชันขึ้นเขาก็จะชันพอสมควรนะครับผม เวฟก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ ใช้เท้าพายดันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับรถเล็ก ข้อแนะนำนะฮะสำหรับผู้ที่กลับเส้นทางนี้นะฮะเนินรากไม้นี้นะฮะ ผมแนะนำว่านะฮะไม่ควรที่จะมาคนเดียวเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม ต้องมีเพื่อนเพื่อนช่วยกันไปเนี่ยแหละฮะ ทั้งสนุก ทั้งมันและทั้งเหนื่อยเลยครับ
เขตดับเครื่องพิงไปก่อนเลย เออดันตูดมาหน่อย
ดูจากองศาล้อหน้าของรถแล้วนะฮะอยู่ในระดับที่เอียงนะฮะก็ทางนี้ก็คือก็ชันอยู่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็มีร่องลึกบ้างไม่ลึกบ้างนะครับแล้วก็มีหินด้วยนะฮะ
เฮียถ้าขาแม่งไปทางนี้นะกูเรียบร้อย ประคองปล่อยไปครับ
นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าอย่ามาคนเดียวนะฮะ ถ้ามาคนเดียวสภาพจะเป็นอย่างไร
นั่งพักก่อน
มันก็มันนะเหี้ยเหนื่อยก็เหนื่อย
เส้นทางข้างหน้านะฮะยังเป็นเส้นทางที่ดันเนินขึ้นเขาอย่างต่อเนื่องครับผม ก็ขนาดว่าเวฟที่เป็นรถปีศาจนะฮะ ยังต้องใช้เกียร์หนึ่งตลอดทางเลยครับผม
เนี่ยเราต้องเก็บเลยแล้วก็เข้าซ้าย
โจ้ขึ้นก่อน
กระทิน
ให้โจ้
นี่มันลุย
ครับและสำหรับจุดนี้นะฮะก็คือไฮ
ข้างหลังยังเอาน้ำ
ยาวเลยอะ
ไลท์ของที่นี่เลยฮะ
หน่อยนะ
ทางเนี้ย
เนินรากไม้นะฮะก็จะเป็นเนินรากไม้ยาวๆขึ้นไปครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยหักซ้ายหักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายมา
ขึ้นตรงนี้ได้วะ ขึ้นเลยได้วะ
ชันเอาเรื่องนะฮะ จุดนี้ ครับและเท่าที่ขี่มานะฮะผมว่าบริเวณนี้นะฮะเป็นจุดที่ชันที่สุดและอุปสรรคเยอะที่สุดนะครับผม ครับแล้วเมื่อเราผ่านจุดนี้ไปนะฮะก็จะสิ้นสุดเนินรากไม้แล้วนะฮะทางข้างหน้าก็ไม่ลำบากแล้วครับผมสบายแล้วฮะ ครับเดี๋ยวเราลงไปดูเพื่อนๆกันหน่อยฮะ
อันนี้ง่ายกว่านะ แล้วถ้ารอเขาล่องก็ต้องมานี่แล้ว แต่ตรงนี้มีรากไม้ ตรงนี้มันมีรากไม้แต่ตรงนี้มันง่ายแต่เนินมันชัน ซ้ายอ่ะ ปล่อยคัด สู้ไปสู้ไป ยาวยาวๆข้างบนเนินก็ถึงแล้ว ไปพี่ดันให้ โอ้ย ดูมันหน่อย เดี๋ยวกูช่วยเขตก่อน รากไม้ครับ
ไหนวะ
เนี่ยขึ้นนี่เลยตรงนี้ร่องลึก
ไหนวะ ติดเลย
ลงมาได้ ลงหน้าป่ะ
ยกแล้วเปิดคันเร่งมาเลยนะ อย่าแรงนะ1 2 3
นี่แหละครับ พกเพื่อนมาดีที่สุดครับสำหรับจุดนี้
ได้ขี่เล่นพอยังอ่ะ
นอนสบายเลย ไปถึงแล้วแช่น้ำตกเลยนะ อาบน้ำเลยอ่ะแช่แล้ว
ไปไป อีก
โจ้ เฮ้ย ตามดิ ตามเร็ว
พักเหนื่อยเสร็จนะฮะพร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อนะครับผม จุดหมายยังอีกไกลนะครับ แต่เส้นทางข้างหน้านะฮะก็เส้นทางปกติแล้วครับ ไม่เท่าไหร่ สำหรับจุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆผ่านโค้งตรงนี้มานะฮะ เพื่อนๆที่จะกลับลงไปด้านล่างนะครับ ต้องตรงไปนะฮะ แต่เพื่อนๆที่จะไปดอยสอยมาลัยให้หักไปทางขวานะครับผม นี่นะฮะเส้นทางมีทั้งทางตรงและก็ทางที่จะไปด้านหลังของผมนะครับไปด้านหลังของผมนี่คือทางไปดอยสอยมาลัยนะฮะ แต่เราจะกลับ ก็ต้องตรงไปครับผม
สวยอะนะ
เนี่ยทางที่เรามา ทางที่เราขึ้นมาไง
ใช่ที่ไหน
ใช่เนี่ยลงมาทางเนี้ย ใช่
ยังไม่เจอป้อมเลย
นั่นแหละฮะยังเถียงกันอยู่เลยนะฮะว่าใช่ไม่ใช่ ทางกลับต้องตรงไปครับผม ครับและสำหรับวิวระหว่างทางตรงนี้นะฮะก็สวยมากๆเลยครับผม ครับและสำหรับเส้นทางต่อไปนะฮะด้านหน้านะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่มีหินมีร่องแต่ไม่ลึกนะครับก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับผมสำหรับในตรงนี้นะฮะ ครับสำหรับด้านหน้านะฮะที่เรามองเห็นนะฮะก็คือป้อมนะครับที่เราลงชื่อไว้ตอนขามานั่นเองครับ ก็จะกลับมาวนตรงจุดเดิมนะครับ ก็คือดอยสอยดาวนะฮะเราออกไปทางขวา แต่เราลงมาทางซ้าย เนี่ยฮะ เราวิ่งเป็นวงกลมครับผม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่จะไม่ลงทางเดินรากไม้นะครับก็กลับทางเดิมได้นะครับทางที่เข้ามาทางเดิมนะครับ ก็จะง่ายกว่าแล้วก็จะปลอดภัยกว่าครับผม ถ้าใครอยากลุยก็
คนไอ้โจ้
ลงเนิน
แล้วแล้ว
รากไม้ได้เลยฮะ พักรถเสร็จนะฮะก็เดินทางกลับกันต่อนะครับ สำหรับเส้นทางตรงนี้ไปนะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่เหมือนตอนขามาแหละฮะไม่มีอะไรนะครับผม มีทางลงเขาบ้างนิดหน่อยทางดันเนินบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็เหมือนตอนที่เรามาเลยครับผม ครับผมแล้วสำหรับนะครับเส้นทางที่เราลงเนินรากไม้นะครับผมต้องขอย้ำอีกทีนะฮะผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะฮะลงมาคนเดียวเป็นอันขาดนะครับผม เพื่อนๆควรที่จะมีเพื่อนร่วมทางไปสัก 3-4 คนนะครับไปช่วยกันนะครับ เผื่อมีอะไรจะได้แก้ปัญหากันได้นะฮะดีกว่าอยู่คนเดียวครับผม ครับและระหว่างเส้นทางกลับนะฮะก็จะเจอเพื่อนๆนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถแม่บ้านนะครับเวฟดรีมนะครับขึ้นมา ลุยกับเส้นทางนี้นะฮะ ช่วงนี้ต้องขอบอกเลยว่า ต้องมาครับ ดอยสอยดาวอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย สำหรับด้านหน้านะฮะเราก็จะเจอทางออกแล้วนะครับทางออกที่มีป้ายเขียนว่าดอยสอยมาลัยนะฮะ เราถึงทางออกกันแล้วครับเพื่อนๆ สำหรับจุดนี้นะฮะเราก็สิ้นสุดการผจญภัยนะครับกับดอยสอยดาวอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะฮะ ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะฮะ ครับผมและทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นการรีวิวเส้นทางนะครับกลับลงมานะครับโดยใช้เส้นทางเนินรากไม้นะครับที่นี่นะครับดอยสอยดาวอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะฮะ ฝากกด Subscribe ให้กับช่องหมายแคมป์ด้วยนะครับเราจะมี ข้อมูลหมายแคมป์นะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอยู่เสมอๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมขอบคุณมากครับ